เอซีอ่านอะไรอยู่อะ
อ่าน ร่องไพครับ
โอ้สนุกไหม เออจำรอบที่แล้วได้ไหมที่ซีถามป้าเรื่องของตัวสมเสร็จอะ
สนุก อือฮะ
ป้าไปหาข้อมูลมาแล้วนะ
อ๋อ
เออจำไม่ค่อยได้หรอกแต่ว่าป้านี่มีข้อมูลมา เออ
แล้วสมเสร็จมันคือตัวอะไรอ่ะ
สมเสร็จก็คือสมเสร็จไง
แล้วมันคือการเอาสม กับ สมน้ำหน้ากับเสร็จงานแล้วมารวมกันเหรอ
ไม่ใช่สมเสร็จแต่มันคือสัตว์ชนิดหนึ่งที่มันมีส่วนผสมของสัตว์หลายๆชนิดอ่ะรวมอยู่ในนั้น ลักษณะของจุดเด่นของสัตว์หลายๆอย่างอ่ะรวมอยู่ในนั้นเขาเลยเรียกว่าสัตว์ประเภทนี้ว่า ผสมมาเสร็จเรียบร้อยแล้วเช่นนี่ป้ามาได้มาก็คือรูปร่างเนี่ยมันจะอ้วนๆกลมๆคล้ายหมู
อืม
มีกีบเท้าคล้ายแรด มีจมูกแล้วก็ริมฝีปากยื่นออกมาเหมือนกับ
ช้าง
ถูกต้องแล้วก็หางกับหูเนี่ยสั้นๆเหมือนกับหมี
มีหมีด้วยเหรอ
ถูกต้องหูกลมๆหางสั้นๆเหมือนกับหมีโดยที่สมเสร็จเนี่ยมันเป็นสัตว์กีบขี้แบบเดียวกับแรดแล้วก็กระซู่นะ
ขีดขี้ กระสู้คืออะไร
กระซู่เป็นสัตว์คล้ายๆแรดเป็นกีบเป็นจำนวนขี้ก็คือกีบเนี่ยกีบก็คือเล็บเท้าอ่ะมีอยู่สามกีบ คล้ายๆแรดหรือก็กระซู่อืม ทีนี้ ตัวสมเสร็จเนี่ยมีสีขนที่ตัดกันระหว่างสี
ดำกับขาว
ถูกต้องโดยบริเวณที่ช่วงท้องของมันเนี่ยจะมีสีขาวแต่ว่าช่วงหัวกับช่วงท้ายเนี่ยจะมีสีดำอย่างชัดเจนเลยซึ่งเป็นวิวัฒนาการอย่างหนึ่งเพื่อให้ไอ้เจ้าตัวสมเสร็จเนี่ยมันพรางตัวจากสัตว์ผู้ล่าได้ เลยทำให้มันเนี่ย สามารถซ่อนตัวอยู่ตามป่าเขาได้ทีนี้ว่ากันถึงตัวผู้ล่า ตัวสัตว์ผู้ล่าที่จะล่าสมเสร็จเนี่ย ที่เป็นศัตรูทางธรรมชาติเนี่ยหลักๆก็จะเป็นเสือโคร่งแล้วก็เสือดาวกับเสือดำที่จะคอยล่ามันด้วยความที่ตัวสมเสร็จเนี่ยมันไม่มีอาวุธไม่มีเขี้ยวเล็บอะไรเลยธรรมชาติก็เลยสรรสร้างให้ตัวมันเนี่ยสามารถที่จะพรางตัว
พรางตัว
ซ่อนอยู่ในธรรมชาติได้แล้วก็มีประสาทหูกับประสาทจมูกที่ดีเยี่ยม เลยทำให้มันเนี่ยหลีกเลี่ยงจากสัตว์ผู้ล่าได้ทีนี้นอกจากเรื่องของประสาทสัมผัสที่ว่าจมูกมันก็ดีหูมันก็ดีแล้วเนี่ย มันยังวิวัฒนาการส่วนหนึ่งมาก็คือบริเวณผิวหนังบริเวณคอมันเนี่ยเพื่อป้องกันสัตว์ผู้ล่าครับลูกสัตว์ผู้ล่าเนี่ยอย่างเช่นเสือหรือว่าเสือโคร่งหรือว่าเสือดาวที่เป็นศัตรูทางธรรมชาติเนี่ยเวลาเขาจะมาจับเหยื่อเนี่ยเขาจะขย้ำไปบริเวณคอด้านบนไอ้เจ้าตัวสมเสร็จเนี้ยมันก็เลยวิวัฒนาการมาให้ผนังคอด้านบนเนี่ยมันมีความหนาเพื่อป้องกันไม่ให้โดน กัดหรือว่าโดนตะปบได้โดยง่าย ก็ถือว่าเป็นการเอาตัวรอดอย่างหนึ่ง ทีนี้ เมื่อกี้พูดถึงสีไปแล้วใช่ไหมขนาดตัวของมันเนี่ยโดยปกติเนี่ยมันจะยาวประมาณสองเมตร แล้วก็สูงจากพื้นดินประมาณหนึ่งเมตร ลำตัวอ้วนๆป้อมๆน่ารัก อืม แล้วก็น้ำหนักเนี่ยจะหนักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบถึงสามร้อยกิโลกรัมโดยที่ตัวเมียเนี่ยจะมีขนาดใหญ่กว่าตัวผู้เล็กน้อยครับ
แล้ว แล้วปกติมัน อยู่ที่ไหนฮะบ้านมันอยู่ที่ไหน
อยู่ในป่าครับ <laughs> ในป่าลึกลึกสิด้วยความที่ว่ามันจะต้องหนีจากสัตว์ผู้ล่า
ลึกไหมฮะ
โดยที่มันก็มองว่ามนุษย์อย่างเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นสัตว์ผู้ล่าอย่างหนึ่งด้วยนะเขาก็จะต้องพยายามหนีไปให้ได้อยู่ในป่าลึกๆครับลูกแต่ว่านาบริเวณแถบป่าเนี่ยที่เราจะพบได้เนี่ยก็คือตั้งแต่ ภาคตะวันตกของไทยเทือกเขาตะนาวศรีไล่เราไปจนถึง ป่าทางภาคใต้ไปจนถึงแถบมาเลเซียเลยนะครับ
อืมแล้วปกติมันกินอะไรบ้างฮะ
น่าจะเป็นพวกไก่ทอดพิซซ่า
อ่ะไม่ใช่แล้ว
<laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่พวกนี้หลักๆก็คือกินใบไม้ใบหญ้าต้นอ่อนของพืช ผลไม้พืชน้ำ เป็นหลักเลยอาจจะแบบมีพวกแมลงตามหน้าดินบ้างเล็กๆน้อยๆแต่หลักๆเนี่ยมันจะกินกินผักกินหญ้ากินพืชกินผลไม้ครับ
อืม แล้ว อ่าปกติมันใช้ชีวิตยังไงบ้างครับ
เอ่อพอค่ำๆมามันก็จะเริ่มออกเที่ยว
ไม่ใช่แล้วอันนั้นนะ
<laughs> คือง่ายๆแหละพฤติกรรมเนี่ยปกติเนี่ยมันจะเป็น สิ่งมีชีวิตที่ค่อนข้างจะ introvert เล็กน้อยชอบอยู่คนเดียว ยกเว้นช่วงที่เป็นฤดูผสมพันธุ์ก็จะทิ้งกลิ่นไว้เพื่อจะให้ คู่มันเนี่ยตามหาจนเจอจนกระทั่งมันคลอดลูกออกมาก็จะอาศัยอยู่กับลูกจนประมาณสักหกเดือนลูกก็จะ แยกย้ายไปเออพูดถึงลูกของตัวสมเสร็จตัวสมเสร็จเนี่ยมันมีสีขาวกับสีดำใช่ไหมครับแต่ว่าตัวลูกของมันเนี่ยมันจะเป็นลาย
ใช่ครับ
คล้ายๆแตงไทยลายคล้ายๆกับลูกหมูป่า จนกระทั่งผ่านไปสักประมาณหกเดือนเนี่ยลายก็จะค่อยๆจางลงไปจนกลายเป็นสีขาวดำเหมือนกับตัวแม่มันทีนี้เนี่ย พฤติกรรมเนี่ยหลังจากที่ป้าบอกว่ามันจะชอบอยู่ตัวเดียวใช่ไหมจนกระทั่งถึงฤดูผสมพันธุ์เนี่ยก็จะไปตามหาคู่โดยพฤติกรรมของมันเนี่ยมันจะชอบ เป็นสัตว์ที่หากินตอนกลางคืนโดยที่ กิจกรรมแล้วก็ชีวิตประจำวันเนี่ยมันจะเริ่มตั้งแต่ประมาณสักหกโมงเย็นจนถึงประมาณตีห้าทีนี้มันจะมีนาฬิกา
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่ <laughs> มี พวกนี้สัตว์สัตว์ป่าเนี่ยมันจะจับอย่างสองสามอย่างครับลูกอันดับแรกก็คือเรื่องของแสง แสงของพระอาทิตย์อันดับที่สองคือเรื่องของอุณหภูมิที่มันลดต่ำลงมันจะรู้ว่าพอแสงเริ่มมืดอุณหภูมิเริ่มต่ำลงมันก็จะมองว่าโอเคเริ่มได้เวลาที่เขาจะ ออกหากินหรือว่าทำกิจกรรมชีวิตประจำวันของเขาได้แล้วครับ
ออกแล้ว
ที่น่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือเนี่ยตัวสมเสร็จเนี่ย อ่ามันจะเป็นสัตว์ที่ถ่ายมูลซ้ำๆที่เดิม มันจะมีห้องน้ำประจำมันจะไม่ค่อยเปลี่ยนห้องน้ำหรอกโดยความหมายคือว่าถ้ามันไปถ่ายที่ไหนแล้วปั๊บเนี่ยมันก็จะวนเวียนกลับมา
ที่เดิม
ทำ ที่เดิมตรงนั้นก็เลยกลายเป็นทำให้ สัตว์ผู้ล่าไม่ว่าจะเป็น ทางธรรมชาติเสือ
เสือโคร่งหรือมนุษย์
ใช่ก็จะรู้ว่าพอไปเจออื้อของมันปั๊บเอาละ
ได้เวลาละ
ก็จะมาดักรอมันตรงนี้ ทีนี้ อีกอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็คือว่าสมเสร็จเนี่ยถือว่าเป็นสัตว์ที่เป็นนักปลูกป่าตัวยงเลยนะ
ทำไมอ่ะ
ก็อย่างที่บอกไปว่า อาหารที่มันกินคืออะไรบ้างนะ
อ๋อใบไม้ใบหญ้าต้นหญ้าต้นอ่อน
ต้นอ่อนเมล็ดพืชพอมันกินไปเนี่ยสัตว์พวกนี้เนี่ยมันจะไม่ได้ไม่ได้ย่อยเมล็ดพืชหรืออะไรจนหมดหรอกลูกมันก็จะออกมาพร้อมกับอื้อนั่นแหละครับพอมันกลับมาอื้อปั๊บเนี่ยบางทีมันอื้อไประหว่างทางหรือว่าอื้อที่เดิมเนี่ยมันก็จะงอกมาเป็นต้นไม้เติบเจริญเติบโตไปด้วยถือเป็นการปลูกป่าไปในตัวด้วย
แล้วถ้ามันกิน แล้วมันไปอึที่เดิมต้นไม้ที่เกิดมามันจะทับกันไหม
ก็ถ้ามันมองว่าตรงนั้นมัน เขาเรียกว่าอะไรนะ
ต้นไม้เยอะแล้ว
รกมากเกินไปมันก็จะขยับที่ไปนิดนึงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแต่โดยโดยธรรมชาติแล้วน่ะมันจะกลับมาอึในบริเวณใช่ใช่
บริเวณนั้น แล้วปกติมันจะมีอายุประมาณเท่าไหร่บ้างคะ
สี่พันสามร้อย
อุ้ยอันนั้นอันนั้นไปเป็นเทพแล้ว
ครับประมาณเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณอายุยืนประมาณ ยี่สิบถึงสามสิบ ปีถือว่าอายุยืนเลยนี่คือสมเสร็จที่อยู่ตามธรรมชาตินะครับแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ตุยไปจากสัตว์ผู้ล่าใดๆซะก่อนอยู่ได้ถึง
หืม
ยี่สิบถึงสามสิบ ปีเลย น่าสนใจ
แล้วปกติมันจะมีแฟนตอนหรือลูกตอนประมาณอายุเท่าไหร่บ้าง
น่าสนใจคำถามนี้เอ่อพอพอหลังจากที่ผ่านไปหกเดือนหรือประมาณปีหนึ่งที่เขาเริ่มแยกออกจาก ออกจากแม่เขาเนี่ยใช่เนี่ยจนอายุประมาณสักสามปีเขาก็พร้อมที่จะมีแฟน
ครอบครัว
พร้อมที่จะจับคู่แล้ว นะแต่ทีนี้เนี่ยพอพอเมื่อเขาจับคู่ มีแฟนแล้วเนี่ย พอเขาเริ่มตั้งท้องเนี่ยอย่างคนเราเนี่ยใช้เวลาในการตั้งท้อง ลูกเนี่ยประมาณสักเก้าถึงสิบเดือนประมาณสองร้อยเจ็ดสิบถึงสามร้อยวันประมาณนี้แต่ว่าตัวสมเสร็จเนี่ยอยู่ที่ประมาณสามร้อยเก้าสิบถึงสามร้อยเก้าสิบห้าวัน
เก้าเดือน เกินปีเลยอ่ะ
ถือว่า ใช่ใช้เวลาในการตั้งท้องนานมาก
นานมาก
ใช่กว่าจะออกลูกได้แล้วก็ตกลูกแค่ครั้งละหนึ่งตัวเท่านั้น
อือหือ
อืม เลยทำให้ตัวตัวสมเสร็จเนี่ยอยู่ในภาวะที่ค่อนข้างจะ สุ่มเสี่ยงที่จะสูญพันธุ์จากกิจกรรมของผู้ล่า ที่ไม่ใช่ผู้ล่าทางธรรมชาติ ก็คือมนุษย์เรานั่นเองอืม
แล้วปกติไม่ใช่ ตอนนี้มันมี ความเป็นไปยังไงบ้างคะ
ความเป็นไปหมายถึง
พวก
สถานภาพของมัน
อืม
อย่างที่ป้าบอกเมื่อกี้ครับว่าด้วยความที่ว่าหนึ่งคือมันเป็นสัตว์ที่ไม่มีเขี้ยวเล็บอะไรเลย อ่าแล้วก็
แต่ไม่ ป้องกันตัวจากนักล่าไม่ได้
ใช่ แล้วก็รวมถึงอ่า เขาเรียกอะไรนะ การอุ้มท้องที่ค่อนข้างจะใช้เวลานาน
แล้วแถมได้แค่ตัวเดียวด้วย
ได้แค่ตัวเดียวด้วย ถูกต้องครับ มันก็เลยทำให้สภาสถานภาพของสมเสร็จเนี่ยค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์มากๆ ทั้งจาก นิสัยของมันเอง ทั้งจากตัวมันเอง แล้วก็ทั้งจากพฤติกรรมของนักล่าทางธรรมชาติ แล้วก็นักล่า ที่ไม่ใช่ธรรมชาติ อย่างเช่นมนุษย์ของเรา มนุษย์ของเราเนี่ยบางทีการทำให้มันสุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์เนี่ยไม่ใช่การไปล่ามันโดยตรงนะ แต่เป็นการทำให้พื้นที่บ้านของมันเนี่ยลดลงด้วยการทำลายป่า พอทำลายป่าเนี่ยอาณาเขตสมมติสมมติยืมหนังสือน้องหน่อยลูก สมมติหนังสือล่องพายของน้องเนี่ยเป็นพื้นที่ป่าบ้านของสมเสร็จอยู่ หนึ่งตัวหนึ่งคู่แล้วกันใช้พื้นที่ประมาณหนังสือนี้ แต่มนุษย์เราเนี่ยทำให้ป่ามันลดน้อยลง มันก็ถูกบีบถูกบีบ จนทำให้จากเดิมใช้พื้นที่นี้สามารถหลบเลี่ยงนักนักล่าได้ ก็ทำให้ บีบไปจนกระทั่งโดนนักล่าจับหรือว่า ใดๆก็ตามจนทำให้มัน เครียดแล้วก็ไม่ผสมพันธุ์กันก็มี ก็เลยทำให้มันอยู่ในสภาวะที่ค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์แต่
น่าเป็นห่วง
น่าเป็นห่วงมากครับ แต่ด้วยความที่มันสุ่มเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์นี่แหละ เขาก็เลยตั้ง หนึ่งวันในหนึ่งปีให้เป็นวันสมเสร็จโลก
มีด้วยหรอ
เป็นใช่ World Tapir Day อยู่ที่วัน ยี่สิบเจ็ด เมษายนของทุกๆปี เขาถือว่าเป็นวันสมเสร็จโลก เพื่อให้เราระลึกว่า
ยังมีสมเสร็จอยู่นะ
ถูกหนึ่งคือยังมีสมเสร็จอยู่นะสองคือเพื่อให้รู้ว่าเฮ้ยสัตว์ชนิดนี้สัตว์ชนิดนี้มันเสี่ยงต่อการสูญพันธุ์
มันใกล้จะไปแล้ว
ใช่แล้วเราจะต้องทำยังไงเพื่อให้สัตว์ชนิดนี้มัน ยังคงอยู่กับเราไปได้จะด้วยอนุรักษ์ด้วยวิธีตรงหรือว่าวิธีทางอ้อมเช่นรักษาป่าไว้ก็ได้ ใช่ นะนี่ก็คือเรื่องราวของสมเสร็จ
ป๊าป๊าจำวันที่เราไปสวนสัตว์เขาเขียวได้ไหม
จำได้ครับ
หลังจากที่หนูเดินไป จนถึงตรงสมเสร็จแล้วหนูสงสัยมาแล้วอ่ะ
อืม
เราก็เดินต่อไปที่กรงนกใหญ่ใช่ไหม
กรงนกใหญ่อ่าอ่าอ่า
แล้วเราก็ไปเจอนกชาปีไหนกับนกเขาเขียวใช่ไหม
นกอะไรนะ
ชาปีไหน
อีกทีดิ้นนก <laughs> ชาปีไหน
นกชาปีไหน อืม
นกเหรอนกหรือว่าชาเขียวชาอะไร
อืม นก
นกชื่อว่า
นก ชาปีไหน
นกชาปีไหน
กับนกเขาเขียว
นกเขาเขียวก็ใช่ไงเราไปที่เขาเขียวเราก็เจอนกเขาเขียวไง
อืม แล้วทีนี้ถ้ามันไปอยู่เขาใหญ่มันจะชื่อนกเขาใหญ่ไหม
<laughs> เออ เออเนอะ
อืม
แล้วถ้าไปอยู่ มีเขาอะไรอีกอะ ไปอยู่เขาหลวงจะชื่อนกเขาหลวงไหม
อืม
<laughs> เออแล้วนกชาปีไหน
สรุปมันอยู่ปีไหนแล้วมันเป็นนกหรือมันเป็นชา
เราเจอปีไหนเราเจอปีนี้ก็อยู่ปีนี้ หรือเจอปีที่แล้วก็อยู่ปีที่แล้ว
แล้วถ้าเรา แล้วถ้าเราเจอปี
เออ
ปี ที่แล้วนู้นเลยแล้วก็เจอ
ก็เป็นนก นกชาปีที่แล้วอ่ะ
นกชาปีที่แล้วนู้นเลยแบบเนี้ยเหรอ
<laughs> เออเออป้าไม่มีข้อมูลอ่ะ เอางี้แล้วกัน เดี๋ยวป้าไปหาข้อมูล มาให้แล้วเดี๋ยวรอบหน้าป้ามาเล่าให้ฟังต่อ
โอเคครับ
เอางี้นะ
โอเค
งั้นตอนนี้ป้าไม่กวนน้องแล้วน้องอ่านหนังสือต่อไปก่อนโอเคงั้นเดี๋ยวป้ามาป้าไปหาข้อมูลมาให้ก่อน
นะ ครับ